สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สดสดร้อนร้อนๆเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง เห็นเลขแล้วขนลุกเลย สดสดร้อนร้อนๆเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า หลายคนอาจมีเลขในใจกันแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานสยามนิวก็นำมาฝากอีกเช่นเคย หลังจากครั้งที่แล้วเลขเข้าเต็มๆ โดยในครั้งนี้ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ซึ่งแม่น้ำหนึ่งได้ปล่อยเลข สาม ตัวและ สอง ตัวตรง โดยครั้งนี้เน้นไปที่เลข ห้า และเลข สาม เลข ห้า เน้นๆสำหรับ สอง ตัวตรง เน้นที่ ห้าสาม ห้าศูนย์ สามศูนย์ ส่วนเลข สาม ตัวตรงแม่น้ำหนึ่งแนะนำไปที่เลข ศูนย์ห้าสาม และล่าสุดยังได้ให้เลขธูปปู่มาอีกด้วย นั่นก็คือ เจ็ดแปดห้า นั่นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ